สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon ครับ ส่งงานครับ เราอยู่กับ Xpander ครับ ลูกค้าได้ทำการอัปเกรดครับ เป็นโปรเจคเตอร์ครับ ไอ้ BI-VOX มัน8ไอ.1 Black Edition นะครับ ไอพร้อมด้วยประหลาด ไอ PCX 55 วัตต์นะครับ แล้วก็กรอบวงแหวน แล้วก็ DVI นะครับ ไฟหรี่นะครับ มีไฟหรี่ครับ แล้วก็ DVI ครับ ตาน้ำเงินนะครับ ไฟต่ำนะครับ พอเปิดไฟต่ำแล้ว DVI ก็จะหายไปนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูแสงหน้ารถ สูงครับ ลูกแก้วจากทางร้านไปสูงต่ำในตัวนะครับ พามาดูแสงหน้าตัวรถ แสงนอกตัวรถและในตัวรถแทบไม่แตกต่างครับ ของทางร้านมีห้อง ตั้งไฟระดับมาตรฐานครับ สนใจงานติดตั้งดีๆเนียนๆครับติดต่อได้ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาครับ ขอบคุณครับ